ลึกมากท่านผู้ชม โอ้ย มองแทบไม่เห็นเลย ยิงยังไงล่ะเนี่ย น่าจะลึก โอ้โห เป็นเมตรละมั้งครับเนี่ย โอ้โห มาสามตัวเลยครับเนาะ ตัวไม่ค่อยใหญ่ โอ้โห ดำลึก ดำลึก ตายละ โอ้ เรียบร้อย หงายเงิบ เห็นไหมครับ หงายเงิบแล้ว ดำลึกหรือ ดำลึกหรือ ดำลึกดีนัก เลือกตัวที่ใหญ่ที่สุดแล้วนะครับเนี่ย แต่ก็ได้อยู่ โลอัพ ไม่พลาด เดี๋ยวก่อน แป๊บหนึ่งนะครับ ลงไปนิดนึงก่อน เดี๋ยวค่อยให้ดูก่อนใส่กระสอบ เอาดู โอ้โห โล 5 พอดี